ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับทำไมถึงตีครับน้องโอมคเนศครับ นี่น้องเกตตัดผมหล่อเลยครับวันนี้ครับเกตชุมพร สวัสดีคนดูด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ครับคุมโซนได้สวยครับเกตชุมพรครับ มาดูน้องไอซ์รังสิตครับหรือไอซ์กม.4ครับ เข้าวงมาลูกนี้ครับน้องไอซ์ยกขึ้นมาครับ ตีติดอีกแล้วครับน้องไอซ์ครับ นี่ครับเต็มเบรกครับสกูถอยหลังมาครับคุมโซนได้สวยเลยฮะ เกตชุมพรครับ drop มาลูกนี้ครับโอ้โหเป็นครับยังไม่เปลี่ยนครับ ยกขึ้นมาลูกนี้อยู่ครับ นี่ครับถ้าตกไม่ลงเม็ดใหญ่ครับน่าจะอยู่หมดฮะ แต่ถ้าโดนขอบชีตครับนะฮะกับดักระเบิดครับ เม็ดใหญ่ๆนี่ครับแว้นหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นจุดตกสำคัญครับสนามนี้ครับใครจะ control ลูกได้ดีกว่ากันครับลูกวางนะฮะ ส่วนลูกตีก็ไปทางอากาศไม่น่ามีปัญหาครับ โอ้โห ดูน้องไอซ์ตีลูกนี้ครับนิดเดียวครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ต่ำมาโอ้โห จะตีตัดเลยหรือเปล่าครับพี่เล็กครับ คุมโซนสวยแล้วฮะ ไม่ตีครับเลือกที่จะคุมโซนครับ ยกขึ้นมาครับตีติดครับพี่เล็กรับ2ครับ3คะแนนครับน่าจะ3แต้มครับแต่ลูกในมือเหลือ อยู่1ใบครับ
อเล็ก เดี๋ยวกลับไปฟังไลฟ์สดนะ ช่วงเวลาประมาณ10 นาทีอะไรเงี้ยเราฟัง
ประธานหนูครับ น้องโอมเดินมาปรึกษาพี่เกตชุมพรก่อนครับจะเล่นยังไงครับ พี่เกตบอกตีเปิดเลยน้องรักนะฮะ ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีพี่แอ้เปตองด้วยครับนะครับ ครับน้องโอมครับกทมครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับทำไมถึงตีครับน้องโอมคเนศครับ นี่ครับยังเป็นเยาวชนอยู่เลยครับน้องโอมครับ แต่ได้รับการไว้วางใจจากทีมชาติครับน้อง เกตชุมพอลูกนี้โอ้โหงานงอกครับยังไงฮะออกหรือเปล่า ถ้าไม่ออกนี่ ประธานหนูยิ้มเลยฮะ เอายังไงตีเปลี่ยนแล้วครับทุกคนยังไงฮะ เดี๋ยวมาดูครับน้องโอมจะตีลูกไหนครับ สวัสดีครับพี่แอ้ครับคิดถึงครับพี่ ครับผมสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ น้องโอมขึ้นมาลูกนี้ครับเก็บ1แต้มในสนามไปได้หรือยังครับ1หรือ2ครับ ครับสวัสดีจันทงด้วยครับนะฮะ ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหตกน้ำตกท่าไปเลยครับ ดูครับได้กี่คะแนนครับทีมประธานหนูครับ